สวัสดีค่ะ Hello my friend สวัสดีเพื่อนๆจ้า วันนี้เรียนที่ห้องคอมพิวเตอร์นะคะทุกคน หัวก็จะแบบฟูๆหน่อยนิดนึงนะคะทุกคนจ๋ามาพัก 15 นาทีดื่มชานะคะ ดื่มชาแล้วก็ทานอาหารรองท้องนิดนึงค่ะทุกคนคะ แล้วก็จะเรียนยาวไปอีก2 ชั่วโมงนะคะทุกคน ประมาณก่อนบ่ายโมงนะคะ วันนี้อากาศเย็นมากเลยนะคะทุกคนจ๋า ออกจากบ้านมาตอนเช้า-2 องศานะคะ พรุ่งนี้หรือมะรืนจะมีหิมะตกนะคะทุกคนที่นี่เพราะว่าอากาศจะติดลบค่ะทุกคน ก็จะขอพูดเสียงเบานิดนึงนะคะทุกคนคะ วันนี้ก็จะเรียนยากนิดนึงนะคะทุกคน เกี่ยวกับ B1 Beruf ก็คือ B1 เกี่ยวกับอาชีพนะคะทุกคนค่ะ อาชีพต่างๆนะคะทุกคน แล้วก็อ่านนะคะ ฟังแล้วก็เทสนะคะทุกคน มีบางอันที่ดิฉันเต็มหมดนะคะ แล้วมีบางอันที่มีจดหมายร้องเรียนอะไรต่างๆด้วยนะคะทุกคน ยาวมากแล้วศัพท์ยากมาก ศัพท์มัน เราต้องโอ้โหใช้แบบแปลศัพท์ด้วยนะคะทุกคน เพราะว่าฟังเฉยๆแล้วเราก็ไม่ค่อยเข้าใจคำศัพท์นะคะ เพราะว่ามันเป็นศัพท์ที่ยากสำหรับคนที่เรียน B1 นะคะทุกคน ก็ทำมีผิดบ้างนิดหน่อยค่ะทุกคน เดี๋ยวจะไปเข้าห้องต่อนะคะทุกคน พักอีก 5 นาทีนะคะนิดนึงนะคะทุกคนจ้า เพื่อนร่วมห้องมาสายนะคะ นี่ไม่ได้พักนะคะทุกคนค่ะ เขาให้เรียนยาวเลยนะ เพราะว่าเขามา 10 โมงนะคะ ดิฉันมาเรียนก่อน 1 ชั่วโมงแล้วนะคะทุกคน เขาก็เลยไม่ได้พักนะ เปาโลนะไม่ได้พักนะคะทุกคน แต่เขาจะเรียนอีกคำศัพท์ง่ายๆนะคะ แต่ดิฉันจะเรียนยากกว่าเพื่อนเลยที่นี่นะคะ ทุกคน เรียนเกี่ยวกับ Beruf เนาะ อาชีพต่างๆอะไรนะคะ จดหมายต่างๆ เกี่ยวกับบริษัท เกี่ยวกับอะไรนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นศัพท์ยากมากเลย โอเคทุกคนคะ ไปก่อนจ้ะ พบกันใหม่คลิปหน้า เป็นคลิปสั้นๆนะคะทุกคน บ๊ายบาย เดี๋ยวเพื่อนจะคิดถึงนะคะ บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวมาอัปเดตนะคะ ครั้งหน้ามีอะไรบ้างนะคะ ทุกคนไปเรียนต่อจ้า ทานกล้วยกับขนมรองท้องกับชาร้อนๆแล้วนะคะทุกคน โอเคจ้า การบ้าน โอ้โห จดหมายอะไรคะเนี่ย อีเมล ฮ่าฮ่า เขียนอีเมลนะจ๊ะทุกคน นี่ค่ะ หัวจะฟูฟูเลย โอเค เรียนของเทลส์นะคะทุกคน อันนี้เป็นแบบทดสอบหรือว่านี่นะคะ Übung Test I นะคะทุกคนจ้า Certificate Deutsch Prüfung Vorbereitung B1 โอ้โห เรียนอะไรบ้างเอ่ย นี่นะจ๊ะทุกคนจ้า Test Format ดูคร่าวๆนะจ๊ะเพื่อนๆ ให้ดูคร่าวๆค่ะ อ่านแล้วก็นี่จ้าทุกคนจ้า เรียนนี่ค่ะ ภาษาเยอรมันนี่ค่ะ Büro Werkstatt Schein für Behin อ่านยังไงล่ะคะนี่ Behinderte <laughs> Menschen โอ้ย ทุกคนจ้า นี่ทำแบบทดสอบนะคะ ต้องอ่านแล้วก็มานั่งทำนะคะทุกคน โอเค นี่ดูคร่าวๆเรียนอะไรบ้างนะจ๊ะวันนี้จ้า โอเคค่ะ โอเคจ้าทุกคน วันนี้เลิกเรียนแล้วค่ะ กลับบ้าน